อู้ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอพวกเราอีกแล้วนะครับ ช่อง Thailand ELEPHANT พังเมตตานะครับ อ่าวันนี้เรามาถ่ายบรรยากาศอ่ารอบๆบ้านรอบรอบรอบๆบ้านน้องเมตตาให้ดูกันนะฮะ นี่ก็มีดอกไม้นะที่ปลูกไว้ ก็ออกดอกสวยเชียวครับ ก็ดูดอกไม้ไปดูน้องเมตตาไป วันนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใสครับ อากาศดีครับ ฟ้าสวย น้องเมตตาก็ยืนโยกยืนเต้นอยู่ตรงนู้นนะ อยู่ข้างหน้านู้น เดี๋ยวเราไปหาน้องเมตตากันนะครับ สวัสดีจ้า โยกโยก เมื่อเช้ายังดูซึมๆเลย เมื่อเช้ายังง่วงนะฮะ นอนไม่อิ่ม ตอนนี้ก็สายๆมาก็ได้หลังจากได้กินหญ้ากินอะไรก็เริ่มตื่นนะ เริ่มฟื้นนะ มีแรงโยกแล้ว มีอะไรติดเต็มหู ขี้ขี้ขี้หูเต็มเลยเองเนี่ย แน่ กินเบาๆก็ได้หรอก แซ่บแซ่บ ฟังเสียงครับฟังเสียง ฟังเสียงครับฟังเสียง นู่นคุณแม่มาแล้ว
ไหนคนไหนคุณแม่ตาคะ ดีใจดีใจอู้ ทำไมได้อ้อยใหญ่จังเลยสวัสดีค่ะ โอ้กินอร่อยเลยจ้า กินอร่อยเลยจ้าเดี๋ยวแม่เอากล้วยให้กินดีกว่า
นั่นว่าแล้ว นู่นกล้วยมาแล้วกล้วยมาแล้ว หนึ่งเครือเต็มเต็ม
<laughs> โอ้ยดูดูดูตื่นเต้นยังไง
เดี๋ยวสักพักทิ้งอ้อยเลยพี่ดูนะ
เออเดี๋ยวพี่เดินหลอกโอเคไปแล้วนะบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย เรียกแม่หน่อยเร็วเรียกแม่หน่อยเร็ว เรียกแม่หน่อยเร็ว
เอา เอาไม่ได้กินหรอ
เรียกแม่หน่อยเร็ว เอากินให้หมดก่อนกินให้หมดก่อน วันนี้อากาศเย็นสบายนะคะ ขอเสียงหน่อยเร็วค่ะเสียงเสียง เสียงเสียง ให้เสียงไม่ให้สนใจ
อู้ อู้ <laughs> ไม่ให้ใช่ไหมชกเลย
อะไรของเอง หนูทำอะไรแม่หนูชกแม่เลยเหรอลูก
<laughs> นู่นมีไม้เชือกแล้วนุ่น
นี่ไง น่ารักดูดิน่ารัก น่ารักจังเลยชื่ออะไรเนี่ย ฮะ รัชตะโอ้โหรัชตะเลยเหรอคะเนี่ย
โอ้ ชื่อ
เรียกรัชตะ
ชื่อดีชื่อดี แน่แน่ <laughs> วิ่งตามเหรอเห็นของกินไม่ได้แล้ว อืม
ถูกใจเลยเรื่องของกิน
นั่นดูดูดู
หิวค่ะหนูหิวค่ะหนูหิวค่ะหนูหิวนะคะ น้องเมตตาหิวมากมากเลยค่ะแม่ นายจำโป๊ะไม่ค่อยกินกล้วยเลยใช่ไหมตัวผอมแล้วเนี่ย อืม สูงสูงแล้วเรียกสูงเลย สูง สูง อืม
เต็มเต็มสามสามสามลูก
เต็มปากเต็มคำไปเลย อ่ะ สูงสูง อืม
อืมหันตามไว้ยังเฮ้ยตอนนี้ อันที่ของกินแล้ววิ่งตามไปนะเฮ้ย
อุ้ยตกด้วย เอาเก็บเอาค่ะ
ไม่ไม่เคี้ยวเลยนะ
ให้ดู ดูขนาดนาง
โอ้ขนาดมันนะพี่
เออเดี๋ยวอาปากอาปาก
เอ้าทำไมเป็นสีนั้น
มันผุไงดูดิ
อ๋อ
เนี่ยมันผุอ่ะ
ฟันผุอันนี้
ฟันผุ งาผุเนี่ย
เอองาผุ แล้วเขาจะยาวกว่านี้ไม่ยาวเลยนะ
แต่ส่วนตัวอื่นยาวนะแต่ตัวนี้ไม่รู้อ่ะงงกับเขาเหมือนกัน นี่ขนาดมันก็ไม่ยาวเหมือนงาหรอก
ไม่มันมันน่าจะโผล่ออกมาหน่อยนะ
ต้องแปลงนะจากแปลง
เอาทรายมาขัด
เอาทรายมาขัด เหรอได้ผลเหรอ
ไม่รู้กัน
อ่ะ พอถูกใจถูกใจถ้าเรื่องกล้วยไว้ใจเมตตานะคะ เมตตาจะจัดการไม่ให้เหลือเลย เนาะ เสียงก่อน เสียงก่อนดีกว่าเสียงก่อนขอเสียงหน่อยจ้ะ
เอา
ปิวขอเสียงด้วยจ้าขอเสียงด้วยจ้า
เออ
โอเค อือ
ไม่เคี้ยวเหรอเอาลิ้นดุนเอาเหรอ
เอาลิ้นดูเอาอร่อยมาก
เสร็จเขาหมด มีเป็นสวนก็หมดเป็นสวนเลยนี่อย่าอย่าเผลอหลุดไปสวนอ้อยเขานะนี่
คนไหนไม่อยากมีสวนกล้วยก็บอกเมตตานะคะเดี๋ยวเมตตาจะไปฟาดให้หมดสวนเลยจ้ะ
ปล่อยเดินแป๊บเดียวพี่หมดสวนแน่นอนแหละ
เมตตาจะฟาดไม่ให้เหลือเลยจ้ะพี่โป้ทำไมน้ำตามันไหลคะพี่ เล่นทรายเยอะบอก บอก
นี่ เอาแล้วเอาแล้ว
<laughs> โอ้โอ้โกรธแม่บอกเออโอเคโอเคแม่ให้มา มาให้มา เสียงก่อนขอเสียงก่อนเร็วขอเสียงก่อน เสียงเสียง ขอเสียงค่ะลูกเสียงเสียง เสียงก่อน เออเก่งจังเลย เรื่องกินนี้เก่งจังเลย
มาข้างบนอีกอันวี
เดี๋ยวจะกินยั่วไม่ตาดูนะ ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ เดี๋ยวแม่ต้องปอกก่อน ดูเขาจะทำหน้ายังไงนะ ไม่มีกล้วยมาให้ดู
<laughs> แย่งแย่ง
อืมเขาไม่ได้เขาจะผลักเลย อืม